แต่ถ้าบอกว่านั่นคือการสร้างใหม่ ผมก็ยังงงๆสร้างใหม่ยังไงทำไมชีวิตดูมันแย่กว่าเดิม แต่นั่นแหละเวลาที่ โทรศัพท์มือถือคุณมันแฮง แฮงบ่อยๆทำไงครับ มันต้องปิดเครื่อง ปิดเครื่องถ้ามันยังแฮงอยู่ไม่พอ คุณต้อง reset reset ระบบการทำงานใหม่ ชีวิตเราก็เหมือนกัน คุณกล้า reset ไหม ถ้าคุณกล้า reset จึงจะได้ แต่การ reset ของพวกเราเนี่ยมันมันไม่ต้องแบบโหเหมือนที่ผมเคยผ่านมาเนาะ การ reset ของพวกเราเนี่ยง่าย สบายกว่าเดิมเยอะ เพราะว่ามันมีรูปแบบ อาจารย์จักรวาลท่านให้แบบฝึกหัดมาให้คอร์สมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างฝึกเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราให้เราง่ายยิ่งขึ้น เอาละ เมื่อกี้เราพูดถึงถึงค้างไว้ว่า เราได้ยินเฉพาะสิ่งที่เราเชื่อ เราต้องเปลี่ยนความเชื่อ ไม่ใช่ทำลายความเชื่อ คำว่าเปลี่ยนความเชื่อคือใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป